ถึงแดดร้อนเราก็ทนสู้สู้
ประชดหรือเปล่าเนี่ยแดดร้อนเราก็ทนเนี่ย ใครบอก อันนี้ร้อนแล้วนะคะ ร้อนเราก็จะมากินไอติมนะคะ เพิ่มความอ้วนให้สลันสลันชนา นี่เห็นไหมบอกแล้วว่าไม่ได้ใช้งานอย่างเดียวแล้วเนี่ย
โชคดีมากเลยเข้าป่าก็ยังมีไอติมกินอ่ะ ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เจริญเจริญ
ใช่
เจริญ
เจริญอาหาร
เจริญเจริญ
เราจะไม่ยอมผอม
สอง สี่ ห้า